ผมเป็นอุปสรรค อันนี้พูดจริง <laughs> อันนี้พูดจริงให้โกนศีรษะเพื่อไม่ให้ผมเป็นอุปสรรคเพราะว่าอะไรเพื่อสามารถที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับสนามพลังงานของพระบิดาในจักรวาลได้ง่ายหรือยาก ง่ายเพราะเส้นผมเนี่ยมันเป็นฉนวน และพระต้องเดินตีนเปล่านะขอโทษตีนเปล่าเพราะอะไรเพราะต้องกล่าว สั่นสะเทือนจิตใจคลื่นพลังงานมัน จะครบวงจรได้ไหม ถ้าหากว่าตีนใส่รองเท้าไว้อีกอ่ะ ไม่ได้คนเราเวลาเปิดวิทยุเราจะต้องต่อสายดิ้น ใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมโอ้โหมีหลายอย่างที่จะเล่าให้ฟังเนาะเนี่ยนอกเรื่องนะ40สไลด์เดียวจะไม่จบ นอกเรื่องอย่างนี้ฟังแล้วเกิดปัญญาดีไหมใช่ไหมทุกอย่างพระพุทธเจ้าทำมันมีเหตุผลไม่ใช่ทรง โมเมอุปโลกว่าให้พระต้องโกนหัวโกนคิ้วการโกนคิ้วโกนหนวดโกนเคราเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเห็นว่าไม่ต้องการความหล่อหรือความเร้าใจเอาไว้กับตัวอีกต่อไป เป็นการเสียสละทางโลกออกไปใช่ไม่ใช่ เพื่อให้เห็นว่าพระเนี่ยนะถ้าโกนหัวโกนหนวดโกนเคราโกนคิ้วหล่อเท่ากันหมดทุกรูปเลย ใช่ไหมไม่มีใครหล่อกว่าใครเลยสีกาไม่สติแตก ใช่หรือไม่ใช่และเคยบอกแล้วพระเนี่ยเวลาห่มจีวรพระพุทธเจ้าก็ให้ห่มออกสีเหลืองๆเข้มๆใช่ไหมเนี่ยถ้าสีกักสีเข้มแบบนี้แสดงว่าต้องตื่นเช้าตรู่ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าตอนขึ้นใหม่ๆแสงแรกเนี่ยจะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ สีเหลืองอมไหม้แบบนี้ใช่ไม่ใช่ แล้วหัวล้าน เดินไปตอนเช้ามืดเหมือนดวงอาทิตย์ไหม แสงดวงอาทิตย์ส่องสะท้อนที่หัวกระจาย เหมือนดวงอาทิตย์เดินไปเป็นการเริ่มต้นให้ชาวบ้านรับอรุณถูกไม่ถูก พระต้องบิณฑบาตตอนเช้าไม่เคยบิณฑบาตตอนเย็น นั่นแหละพระมาแล้วจีวรนี่ก็คือสีของแสงที่ออกจากหัวเป็นสิ่งสมมุติ นี่ไม่ได้ก้าวล่วงพระ เหตุผลของพระพุทธเจ้ามีถ้าใครฝึกจิตชั้นสูงสามารถสื่อพระพุทธเจ้าได้ลองถามท่านดีว่าท่านคิดอย่างนี้จริงเปล่า อันนี้พูดจริงพระบิดาให้กล่าวอย่างนี้ก็กล่าวอย่างนี้ทุกอย่างมีเหตุผลหมด ใช่ไหมพระตื่นแต่เช้าเพื่ออะไรเสียสละตนเองใช่ไหมออกเดินทางไปตามบ้านคน เพื่ออะไรเพื่อสร้างสติทางวิญญาณให้กับมนุษย์ได้เริ่มต้นวันใหม่ไม่ใช่เช้าแล้วจะเริ่มต้นวันใหม่อย่างไรดีตักน้ำมาค่อนแก้วตักกาแฟใส่ไปไม่ใช่เริ่มแบบนั้น เริ่มต้นวันใหม่ให้ตักอะไร ตักบาตรคือสอนให้ญาติโยมเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยน สอนให้มนุษย์รู้จักรักรู้จักให้ สอนทุกเช้า คนเราเนี่ยเวลาสอนจนทั้งมันจะเป็นนิสัยเคยตัวของจิตถูกไหมมีนิสัยแห่งการ ให้ นี่คือพระเสียสละตัวเองแทนที่จะนอนยิ่งหน้าหนาวนี่อยากนอนไหมเป็นคนเหมือนกันนะไม่อยากนอน แต่ต้องออกไปตักบาตรออกไปบินไม่ใช่ตักออกไปบิณฑบาตออกไปรับบาตร ใช่ไหมแล้วออกไปนี่เสี่ยงบาปอีกนะพอเดินไปเหยียบมดเหยียบแมงนี่บาปไหม ถ้ากูนอนเฉยๆกูไม่บาปอ่ะไอ้นี่ออกไปกูเหยียบแล้วกูบาปนี่เสียสละตัวเองมากกว่าพวกเราอีกที่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสอีกใช่หรือเปล่าอ่ะ นี่คือคุณค่าของพระไม่ใช่ไหว้พระไหว้เพราะอะไรไหว้เพราะแกถือศีล ไหว้พระเหลืองบ้า อย่างนั้นเขาเรียกไหว้แบบงมงาย ถ้าไหว้แบบไม่งมงายต้องเข้าใจว่าเราไหว้ท่านเพราะอะไรไหว้ในความดีงามของท่านใช่ไหม ใช่เหมือนกับเขียนจดหมายถึงใครขอแสดงความนับถือพอถามเฮ้ยมึงนับถืออะไรมันวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่กูเขียนไปทำตามธรรมเนียม <laughs> ขอแสดงความนับถือเนี่ยมันงมงายทั้งนั้นเลยมนุษย์เนี่ยอยู่กับความงมงายนี่เก่งมากนะ ไม่ทำความงมงายให้กระจ่างแสดงว่าไม่รู้จักทำให้ตัวเองฉลาด พูดจริงไหมเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งทำให้ตัวเองเข้าตัวไปเรื่อยเลยนะ <laughs> แต่พูดแล้วถ้าเรายอมรับความจริงมันทำให้เราพัฒนาใช่ไหมพระบิดาเมตตาให้อาจารย์ยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านได้มีสติแล้วรู้จักพัฒนาตัวเองไม่หลง ตนเองไม่หลงงมงายและไม่หลงตัวเอง คนเราเนี่ยถ้ายอมรับความจริงแล้วการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นถ้ายอมรับว่าเราโง่เดี๋ยวเราฉลาดขึ้นนะแต่ถ้ากูไม่ยอมรับว่ากูไม่โง่เว้ยมันก็ยังโง่ดักดานอยู่เหมือนเดิม ถ้ากูบอกกูรู้แล้วมันก็ยังรู้เท่าเดิมนะบอกเหรอยังมีอะไรที่กูไม่รู้บ้างวะมันจะทำให้เราฉลาดขึ้นถูกไหม เห็นไหมพระพุทธองค์ยังทรงสำรวมยังไม่ทรงโอ้อวดเห็นไหมพระองค์เป็นถึงพระบรมศาสดาเป็นพระมหาศาสดาพระองค์ก็ยังไม่ทรงโอ้อวดพระองค์ทรงเก่งเพราะพระองค์บอกว่าธรรมะที่ฉันสอนนะเป็นแค่ใบไม้ในกำมือของฉันเท่านั้นนี่ถ่อมพระองค์ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ได้ถ่อมพระองค์พูดจริงไหม จริงให้ท่านพูดอย่างนี้เพราะว่าไปฟังศาสนาคริสต์เขาสอนบ้างไปฟังศาสนาอิสลามก็สอนบ้างเพราะนั่นเป็นใบไม้นอกกำมือเรา ไปฟังบ้างแล้ววันนี้พระบิดาให้พูดในครั้งนี้เป็นครั้งที่157แล้วเป็นใบไม้ในกำมือที่157กำแล้วเนี่ย ท่านว่าจริงไหมนอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ฟังแล้วเพลิน หลับเพลิน <laughs> การดำรงอยู่ของสรรพสิ่งที่สร้างไว้สรรพสิ่งต่างๆจะดำรงอยู่ได้ทุกสรรพสิ่งต้องเป็นตัวของตัวเองเท่านั้น นี่ก็คือกฏแห่งธรรมทำไว้เพื่ออะไรเพื่อให้ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่และสรรพสิ่งจะดำรงอยู่ได้ก็คือสรรพสิ่งนั้นต้องเป็นตัวของตัวเองงั้นการก้าวล่วงผู้อื่นเนี่ย เช่นหลอกลวงเขาไปจูงใจเขาเนี่ยไอ้กฎขยะทฤษฎีขยะทฤษฎีการจูงใจเนี่ยไปจูงใจคนอื่นเขาคล้อยตามน้าวโน้มจิตใจเขาคล้อยตามโดยเอารางวัลมาล่อให้ตามหรือบังคับให้ตามใช่ไหม อย่างนี้ถือว่าสอนให้เขาเป็นตัวของตัวเองป่ะ แสดงว่านี่คือทำลายกฏแห่งธรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือคำสอนที่พระบิดาบอกว่าถ้าจะสอนลูกสอนคนสอนใครก็ตามให้เขายอมรับด้วยจิตสำนึกของเขาเองเมื่อยอมรับแล้วให้เขาทำด้วยจิตสำนึกของตัวเขาเองอย่าจูงใจ แล้วถามว่าที่มาฟังโอวาทพระบิดา157ครั้งเนี่ยพระบิดาเคยจูงใจอะไรไหม มีอย่างเดียวตั้งชื่อเชิญแขกเท่านั้นนะ มึงมาเองใช่ไหมมาเองใช่ไหมเชิญแขกมาเองไม่ได้จูงใจอะไรทั้งนั้นเลยจริงหรือไม่จริง นี่คือตัวอย่าง ว่าเนี่ยสอนมนุษย์ให้เป็นตัวของตัวเองให้เป็นสรรพสิ่งหนึ่งในจักรวาลนี้ที่แท้จริงให้ได้ทุกวันนี้มนุษย์เป็นสรรพสิ่งหนึ่งของพระบิดาไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะหาอำนาจในตัวเองก็ไม่ได้เช่นประเภทชอบวานให้คนอื่นคิดแทน อย่างนี้แสดงว่าใช้อำนาจของตัวเองป่ะ อำนาจทางปัญญามาจากคนอื่นนะวานให้คนอื่นคิดแทน แม่แม่ทำไงอ่ะถ้าเป็นลูกก็ยังพอทน พ่อพ่อนี่ทำอะไรอ่ะถ้าเป็นเมียนะถามพ่อพ่อรู้มากกว่า พระพระอันนี้ทำไงแต่ทุกเรื่องถามพระหมดเลย มันจะเป็นการดำรงอยู่ในความเป็นตัวของตัวเองได้ไหม ไม่ได้เลยครับเต้นตามเพื่อนทำตามเพื่อน อาศัยเพื่อนพวกมากลากไป เขาเรียกว่าไม่มีภาวะผู้นำ มีแต่แวะหาผู้นำ ไม่มีภาวะผู้นำในทางโลกเขาก็ไม่สอนกันแบบนั้นใช่ไหมต้องมี leadership ต้องมีภาวะผู้นำไม่ใช่ต้องหาแต่ผู้นำตัวเองต้องมีภาวะผู้นำต้องนำคิดนำเห็นนำเป็นนำทำด้วยตนด้วยตนเองให้ได้ด้วยตนเองคือด้วยจิตสำนึกของตัวเองไม่ใช่ด้วยอารมณ์ไม่ใช่ด้วยกิเลสของตัวเองไม่ใช่ด้วยตัณหาของตัวเองไม่ใช่ด้วยราคะจริตของตนเองไม่ใช่เพราะความโง่ของตัวเองไม่ใช่ด้วยความงมงายของตัวเองใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ต้องด้วยจิตสำนึกที่แท้จริง นี่คือการเป็นตัวของตัวเองสองการไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน การดำรงอยู่ของสรรพสิ่ง ที่สร้างไว้จะดำรงอยู่ได้มันจะต้องไม่ถูกก้าวล่วงเพราะถ้าเราถูกก้าวล่วงเราถูกเบียดเบียนเราจะเป็นตัวของตัวเองไหม เราถูกบังคับเราถูกจูงใจเราไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วการเป็นสรรพสิ่งหนึ่งของในจักรวาลนี้ในความเป็นตัวเราเหลืออยู่อีกไหม ไม่เหลือเลยครับมีเราก็เหมือนไม่มี มีเราก็เหมือนไม่มีไม่ได้มีความเป็นสรรพสิ่งหนึ่งของจักรวาลนี้เลยเพราะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าไปตามเขาเองหรือถูกคนอื่นเขาก้าวล่วงผู้อื่นก้าวล่วงอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะไม่ได้ถ้าท่านเข้าใจนี่คือธรรมะ ถ้าท่านเข้าใจนี่คือธรรมะซึ่งมันไม่ได้อยู่ในศีลข้อไหนแต่ท่านต้องรู้จักรักษาและปฏิบัติตามนี้ ไม่ต้องให้ใครสอน ถ้าจะนิพพานต้องทำตรงนี้ให้ได้ต้องเข้าถึงให้ได้นะไม่ใช่ได้แต่ คำว่านิพพาน การอยู่ในระบบเดียวกันได้ กูฆ่ามึงให้ตาย อย่างนี้ถือว่าอยู่ในระบบเดียวกันไหม กูจะโกรธเกลียดเครียดแค้นมึงกูจะไม่คบมึงนี่แสดงว่าทิ้งมัน ผลักไสมันออกไปจากโลกของเราโลกส่วนตัวของเราใช่ไหม แสดงว่าถ้าโลกส่วนตัวของเราไม่มีมันแสดงว่าเรามีมันอยู่ในระบบเดียวกับเราไหม ไม่มีซึ่งเราปฏิเสธการเป็นสรรพสิ่งหนึ่งของสิ่งที่พระบิดากำหนดสร้างไว้ในจักรวาลนี้ได้ไหม ไม่ได้ เราปฏิเสธไม่ได้เพราะทุกสรรพสิ่งมีความเสมอ บอกไปแล้ว มันเราอย่าบังอาจเลยกูไม่คบมึงเพราะมึงสันดานเลว กูคบมึงเพราะมึงดีอีเวนี่กูไม่คบ <laughs> <laughs> เนี่ยนี่คือการประพฤติที่ไม่ถูกต้องเลย ไม่ถูกต้องเลยทำให้ผู้อื่นเป็นไม่ได้เป็นสรรพสิ่งหนึ่งในจักรวาลนี้ซึ่งตัวเองไม่มีอำนาจ บาดใหญ่อะไรที่จะทำอย่างนั้นได้มีเพียงผู้เดียวที่ทำได้คือ พระบิดา แค่พระองค์ทรงลืมใครสักคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องนี้ไปไอ้หมอนั่นจะหายวับไปกับตา แค่พระองค์ทรงลืมลูกคนใดคนหนึ่งไปคนนั้นจะหายไปเลยครับไม่มีตัวตนนั่งเก้าอี้จะเหลือแต่เก้าอี้ว่างๆตัวมันจะหายวับไปกับตาแค่พระองค์ทรงลืมมันเท่านั้นนะครับ แค่ลืมนะ ไม่ใช่แค่ลดพลังอำนาจของการเป็นสรรพสิ่งหนึ่งนะแค่ทรงลืมเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับพระองค์ยังไม่ลืมลูกๆอย่างพวกคุณเลย เพราะไม่ลืมนะพวกคุณถึงยังนั่งอยู่อย่างนี้ได้ไหม เพราะพระองค์ไม่ลืมใช่หรือไม่ใช่ ถ้าลืมหายไปแล้ว ไม่ใช่ตายนะหาย ไม่มีตัวตนเลยไม่รู้หายไปไหนเลยหายวับไปกับตา พระองค์ยังจำได้อยู่จึงมีคุณอยู่ ใช่ไหมเช่นถ้าของมันหายไปแล้วคุณทำอะไรหายไปแล้วของนั้นยังเป็นของคุณอยู่ไหม คุณก็ลืมมันไปใช่ไหมสักวันหนึ่งก็ลืมต่อให้หวงแหนแค่ไหนก็คุณก็ลืมมัน แต่พระองค์บอกว่าลืมเนี่ยพระองค์ลืมก่อนมันถึงหายแต่ของคุณหายก่อนแล้วค่อยลืม <laughs> เข้าใจนะ เพื่อสอนลูกไงก็ย้อนสอนคำว่าสอนนี่แปลว่าย้อนสอนใช่ไหม น่าคิดทั้งสิ้น ชอบไหมเนี่ยคิดมากปวดหัวไหมเนี่ย วันนี้สอนให้คิดเยอะมากเลยนะเพราะกฏแห่งธรรมเนี่ยหนักเหลือเกิน คนสอนก็มึนแล้วเนี่ย <laughs> ยอมรับเอาใครสร้างกฏแห่งธรรมมาแล้วเปิดเผยตัวตนไว้ตั้งแต่ต้นใครสร้างกฏแห่งธรรมคะ อย่าไปเพิ่งตอบว่าพระบิดาสิอย่าไปรีบหาตัวตนเร็วๆเอาทฤษฎีก่อน เอาหลักการก่อนใครสร้างกฏแห่งธรรม คนผู้สร้างกฏแห่งธรรมก็คือผู้ที่สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่งขึ้นมาใช่ไหมเพราะกฏแห่งธรรมเป็นกฎที่ใช้กับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างกฏแห่งธรรมก็คือผู้สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่ง ตอนนี้ชักเห็นแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วศาสนาคริสต์กับอิสลามเขาน่าจะสอนไม่ผิดนะ ใช่ไม่ใช่อ่ะเขาน่าจะสอนไม่ผิดนะถ้าผิดมันจะมีคนโง่เหรอที่ไปยึดถือศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามก็เป็นล้านล้านคนทั่วโลกเหมือนกันนะจริงไม่จริงอ่ะ แสดงพวกนั้นโง่มากเลยนะถ้าเป็นเรื่องงมงายเนี่ยแสดงมันไม่ใช่เรื่องโง่ไม่ใช่เรื่องงมงาย นะเป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเข้าใจเป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเข้าถึงต่างหากใช่ไหมและเราเอาความไม่เข้าใจความไม่เข้าถึงหรือความไม่รู้ของเราไปตัดสินผู้รู้เขาเนี่ยเราผิดไหม ผิดเราผิดเลยผู้สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่งเป็นผู้สร้างกฏแห่งธรรม ใครอ่ะผู้สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่ง Chitchakraval จิตจักรวาลดวงใหญ่ใช่ไหม จิตจักรวาลดวงใหญ่ จิตจักรวาลมีทั้งดวงใหญ่และดวงเล็กใช่ไหม มีจิตจักรวาลดวงใหญ่แล้วค่อยมีดวง ไม่ใช่มีดวงเล็กแล้วเมื่อกี้ค่อยมีดวงใหญ่นะดวงใหญ่แล้วค่อยมีดวงเล็ก แล้วก็พอมีจิตจักรวาลดวงเล็กแล้วจึงมีจิตวิญญาณของใคร ของเราถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็คือมีพระบิดามีพระบุตรและพระจิต พระบุตรก็คือจิตจักรวาลดวงเล็ก แล้วก็ พระจิตก็คือจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้ในความเป็นมนุษย์ของพวกเราที่นั่ง หน้าตาสดใสหรือ ละห้อย <laughs> หรือเออเหรออยู่เนี่ยแถวนี้แล้วแต่ใครจะมีหัวใจทำด้วยอะไรหน้าตาก็เป็นแบบนั้น ใช่ไหมจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะไม่มีใครว่ากันนะนี่คือจิตจักรวาลดวงใหญ่เป็นผู้สร้างกฏแห่งธรรมเป็นผู้สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่ง จิตจักรวาลดวงใหญ่ถ้าเป็นศาสนาอื่นนะเขาเรียกว่าพระผู้สร้างหรือพระผู้เป็นเจ้าคำว่าพระผู้เป็นเจ้านี่คือพระผู้เป็นใหญ่ใช่ไม่ใช่ คำว่าเจ้านี่แปลว่าใหญ่พระผู้เป็นเจ้าคือพระผู้เป็นใหญ่พระนี่คือให้เกียรติว่าสูง สูงส่ง ไม่สูงส่งได้ไงเพราะอยู่สูงอยู่ไกลมากเลย ใช่ไหมและเป็นผู้เริ่มต้นเป็นผู้สิ้นสุดทุกสรรพสิ่งและเป็นพระผู้สร้างไหม เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง พระบิดาแห่งจิตวิญญาณด้วย ผู้สร้างจักรวาลและทุกสรรพสิ่งจะเรียกว่าจิตจักรวาลดวงใหญ่พระผู้สร้างพระผู้เป็นเจ้าพระบิดาแห่งจิตวิญญาณ เป็นพระนามที่เรียกรูปธรรมเดียวกันทั้งนั้น คือวันนี้ อันนี้เป็นรูปหยดน้ำ น้ำอยู่ข้างล่างและมีหยดน้ำตุ้มลงไปมันเกิดอะไรขึ้น เกิดคลื่นกระจายออกไป จิตจักรวาลดวงใหญ่ก็คือจุดที่เหมือนเสมือนหนึ่งน้ำหยดตรงกลางที่ภาพที่เห็นเนี่ยแล้วเกิดการสั่นสะเทือนเป็นคลื่นเป็นวงกลมเป็นวงกว้างกระจายออกไปจากจุดศูนย์กลางคือจุดเริ่มต้นพระผู้สร้างก็คือจุดกึ่งกลางเนี่ย เสมือนหนึ่งเป็นจุดกึ่งกลางที่เห็นเนี่ยเป็นพระผู้สร้างสร้างอะไรสร้างคลื่นที่กระจายออกไปเป็นวงอย่างต่อเนื่อง ถ้าตราบใดที่พระองค์ยังทรงสั่นสะเทือนอยู่อย่างต่อเนื่องไอ้สิ่งที่พระองค์สร้างก็จะดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆถูกไหม เพราะฉะนั้นทุกวันนี้พระบิดาจึงไม่ทรงลืมใครแม้แต่คนเดียวถ้าลืมนั่นหมายความว่าหยุดสั่นสะเทือนถูกไหมถ้าหยุดสั่นสะเทือนคลื่นหายไหม หาย พระองค์ก็จะสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องคลื่นนี้ก็เกิดขึ้นทีนี้คลื่นนี้หมายถึงของแข็งของเหลวแก๊ส ทุกสรรพสิ่งแต่ในที่นี้สมมุติว่าเป็นคลื่น นะต้นไม้ต้นไร่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายนะต้นไม้สายน้ำทะเลภูเขาโลกดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนคลื่นที่พระองค์สั่นสะเทือนมันขึ้นมา เข้าใจยัง ก็เลยให้เห็นเป็นวงแบบนี้มันทุกอย่างจึงเกิดขึ้นมาจากจุดเริ่มต้นหรือจุดศูนย์กลางทั้งสิ้น พระผู้สร้าง หรือพระผู้เป็นเจ้าก็คือรูปธรรมหนึ่งที่อยู่ตรงจุดกึ่งกลางของจักรวาลที่เป็นผู้เริ่มต้นหรือเป็นบ่อเกิดของทุกสรรพสิ่งไม่มีอะไรเกิดเองได้ มันต้องมีจุดเริ่มต้นหรือมีผู้เริ่มต้นหรือมีผู้สร้างนั่นเองเข้าใจหรือยัง พระบิดา เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอันใหญ่ ที่พระองค์ทรงเป็นผู้เริ่มต้นในการสั่นสะเทือนและสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาพระองค์จึงเป็นพระผู้เป็นใหญ่ก็เรียกว่าพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นใหญ่ไม่มีใครใหญ่กว่าพระองค์ท่าน เพราะพระองค์สร้าง ทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งต้องเล็กกว่าท่านถูกไหม แม้กระทั่ง chitchakraval ดวงเล็กที่อยู่ในแดนสุญญตาในขณะนี้ที่เป็นพี่ใหญ่ของเราเป็นตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของเราซึ่งเราต้องนิพพานเพื่อกลับไปเอาจิตวิญญาณของเราไปรวมกับท่านให้เป็นหนึ่งเดียวเหมือนเดิมตัวตนภาคแรกที่สูงส่งของเรามี 30% รอจิตวิญญาณของพวกเราที่แบ่งภาคลงมานะอยู่ใน35รูปธรรมแล้วแต่มากี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะรอให้กลับไปรวมให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งไม่งั้น ต้องกลับไปรวมให้ทันก่อนวันสิ้นยุคอีกประมาณ30ปีข้างหน้า ประมาณนั้น นะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงต้องวงเล็บอีกเพราะเปลี่ยนมาเรื่อยจนกระทั่งเราเข็ดแล้ว นะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไม่เกินภายใน30ปีเราจะต้องนิพพานเอาจิตวิญญาณเรากลับไปรวมกับตัวตนภาคแรกที่สูงส่งนอกระบบเอกภพในแดนสุญญตาให้ได้ก็คือไปรวมกับพระบุตรซึ่งมีกี่เหลี่ยมมุม11เหลี่ยมมุมไม่ใช่10นะ11นะ อ้าวหรือจะให้ดูภาพนี้ก็ได้อันนี้คือคำว่า chitchakraval โอเคไหม นะคือจิตจักรวาลอธิบายแล้วเข้าใจเนาะอันนี้เป็นมายานะเป็นสิ่งสมมุติอธิบายเพื่อให้ท่านเข้าใจ ของจริงไม่ได้เป็นแบบนี้ โอเคพระบิดารูปธรรมจริงๆไม่ได้ทรงเป็นแบบนี้แต่อธิบายเพื่อให้ท่านเกิดจินตภาพและเข้าใจรวมทั้งเข้าถึงสัจธรรมที่เป็นโลกุตตรธรรมอันนี้เป็นโลกุตตรธรรมแล้ว เป็นใบไม้นอกกำมือของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เนี่ยจุดกึ่งกลางแล้วก็ไอ้วงเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือสนามพลังงานที่เป็นสากล พระบิดาทรงเป็นจุดกึ่งกลางของสนามพลังงานที่เป็นสากลนี่ทำให้เป็นรูปวงรีเพื่อให้ดูว่าเอียงๆหน่อย สีขาวที่อยู่ตรงกลางนี่ก็คือแก่นของจักรวาล แกนเราเรียกว่าจิตเพราะฉะนั้นเราเลยเรียกพระบิดาว่า จิตจักรวาลดวงใหญ่ เป็นผู้เริ่มต้นและผู้สิ้นสุดทุกสรรพสิ่งถามว่าทำไมสิ้นสุดเช่นเวลาคุณต้นไม้ใบหญ้าพระองค์ทรงสร้างไว้ใช่ไหม ทรงสร้างขึ้นใช่ไหมเวลามันแห้งคุณเผามันใช่ไหม เวลาเผาเสร็จแล้วมันก็เป็นควันเป็นพลังงานใช่ไหมแล้วคุณว่ามันลอยไปไหน ลอยไปไหน ก็ลอยกลับมารวมศูนย์กลางตรงนี้ก็คือกลับไปหาพระบิดา คนตายจึงต้องเผาเพื่ออะไรเพื่อเอาพลังงานคืนพระองค์ไป ดินน้ำลมไฟคืนไปแต่จิตวิญญาณยังอยู่ไหมถ้ายังไม่หมดหน้าที่ เผาแต่ซากแต่จิตวิญญาณไม่ได้ถูกเผาไหม้ไปด้วยมันก็ทุกอย่างเป็นควันเป็นอะไรเนี่ยก็ลอยกลับไปหาพระองค์เหมือนกับเวลาคุณเห็นแผ่นเสียงไหมจานเสียงเวลามันหมุนเนี่ย รอยของมันจะวนเข้าไปหาแกนกลาง พอถึงแกนกลางแล้วมันจะทำไง มันก็วนออก ใช่ไหมพอวนออกเสร็จแล้วก็เหมือนกับพวกเราถูกสร้างให้เกิดก็คือวนออกพอเราตายแล้วมันไงฮะก็กลายเป็นพลังงานก็วนเข้ากลับไปหาใครจุดกึ่งกลางก็คือใคร คือพระบิดาเราจึงเรียกพระบิดาว่าเป็นพระผู้เริ่มต้นและผู้สิ้นสุดของทุกสรรพสิ่ง ที่วันนี้เราไม่ได้มาสร้างลัทธิใหม่มาพูดลัทธิพระเจ้าพระองค์ใหม่นะ เราพูดเรื่องจิตจักรวาลพูดเรื่องสัจธรรมจริงๆอย่าชิงปฏิเสธ ไม่มีอะไรเกิดเองได้ พูดฟังแล้วต้องใจกว้างพร้อมจะรับฟังแล้วศึกษาธรรมะทำความเข้าใจไปนะและถ้าจะพิสูจน์ว่าพระบิดามีจริงหรือไม่ก็ลองตายดู แล้วตายแล้วต้องนิพพานด้วยนะ ไม่บอกปรินิพพานนิพพานแปลว่าตายแล้วแล้ววันหลังถ้าไม่เชื่อเฮ้ยมันไปได้ไหมขอพระบิดากลับมาเกิดใหม่อีกก็ได้นิพพานนี่แปลว่าตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ได้แต่ไม่ต้องเวียนว่ายตาย เกิดก็ได้แต่ปรินิพพานบอกกูเข็ดแล้วกูไม่เอาแล้วกูตายกูจะไม่มาอีกเลยไม่ว่าเมื่อไหร่กูจะไม่มาอีกแล้วเขาเรียกว่าปรินิพพาน กลัวว่ากูตายแล้วกูต้องกลับมาเกิดอีกอะนิพพานแล้วกลับมาเกิดอีกกูไม่เอานะกูนิพพานแล้วกูจะไม่มาอีกนะบอกว่าเร็วจะไม่มาอย่างที่เรียกว่าปริ เคยได้ยินคำว่าปริวิตกไหม อันนี้ปรินิพพานความหมายคือกันนั่นแล้ว มัน ถ้าบอกว่านิพพานแสดงว่า ผู้ปฏิบัติธรรมนะรูปนั้นคนนั้นยังอยากกลับมาเกิดอีกนะถ้ามีโอกาสนะใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่าฉันจะปรินิพพานนะเป็นสัจจะไว้เลยแสดงว่าตายแล้วยังไงมันก็ไม่มาแล้วจะให้มายังไงมันก็ไม่มา ไม่ยอมอาสามาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วเข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้ว เป็นแล้วเป็นไงมันไหมล่ะ หนุกแม่เนี่ย หนุกสิเดี๋ยวเจอแผ่นดินไหวเดี๋ยวภูเขาไฟระเบิดเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวหนาวมันพยาค่ะ สนุกจะตายเจอหลายรสเลยเนาะในส้มตำเนี่ยมี3รสยังอร่อยสีอีแลบเลยชีวิตมนุษย์ก็ต้องสีอีแลบแซบอีหลีแม่นบ่ครับ นะบอแมน <laughs> อ้าวนี่พระบิดานะพระบิดาไอ้พวกเราเนี่ยที่ใช้กฏแห่งธรรมที่พระองค์ทรงกำหนดก็คือใช้ในส่วนนี้ นี่เขาเรียกเอกภพ พระองค์ทรงสร้างเอกภพขึ้นบนพระอุระของพระองค์ทรงกำหนดสร้างขึ้นอยากรู้ว่าพระองค์ทรงสร้างขึ้นทำไมขึ้นสร้างขึ้นเมื่อไหร่ทำไมจึงสร้างเหตุผลอะไรไปดูใน VCD ที่ชื่อชุดว่ามนุษย์แห่งจักรวาลโลกในนั้นอธิบายไว้ความยาว30นาทีท่านจะเข้าใจในตอนตรงนี้พระบิดาบอกว่าให้ไปหาดูเอาเอง ถ้ามาพูดซ้ำเสียเวลาเดี๋ยวหาว่าไม่มีอะไรจะพูด ใช่ไหมมันบอกของเก่าเดี๋ยววันหน้ามันไม่มาแล้ว อาจารย์สอนซ้ำพระบิดาสอนซ้ำหมดพุงแล้ว <laughs> หมดพุงนะพูดมา157 ตอนแล้วนะหมดหรือยัง พระพุทธเจ้าพูดมากี่หมื่นพระธรรมขันธ์ 84,000 แต่ของพระองค์นะ3 ข้อ 4 ข้อ 1 ขันนะ แต่อันนี้ของเรา5 ชั่วโมง <laughs> หลายขันนะ อย่าได้ขบขันไปเยอะแล้ววันนี้ขบขันไปเยอะ <laughs> ดีนะไม่ขบวันหลังก็กลัวไม่ขบขันก็ถือขันมาขบเองแล้วกัน <laughs> อ้าวนี่เล็กๆน้อยๆนั่นคือสรรพสิ่งที่ทรงสร้างไว้ในเอกภพเอกภพนี่เป็นสนามพลังงาน นะเป็นสนามพลังงานเป็นรูปทรงคล้ายๆทรงกลม นึกภาพออกไหม เป็นรูปทรงคล้ายๆทรงกลมเป็นสนามพลังงานเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง กาแล็กซี่ทั้งหมด 12,500 ล้านกาแล็กซี่รวมทั้งดาวเคราะห์มวลแข็งดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์สิ่งมีชีวิตมนุษย์ต่างดาวมนุษย์โลกเสรีเชื้อโรคหมาแมวช้างม้าสารพัดสรรพสิ่งทรงสร้างไว้ในพื้นที่สีเหลืองนี้ทั้งนั้นเลย รวมทั้งมนุษย์โลกเราด้วยถ้าเราต้องการจะนิพพานนั่นหมายความว่าเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าอ๋อเนี่ยทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้นี่พ่อรออยู่ตรงนี้แล้วข้างนอกนี่เป็นจิตจักรวาลดวงเล็กที่มี11เหลี่ยมมุมส่งแสงระยิบระยับอยู่นิ่งๆเหมือนกับหิ่งห้อยที่พระบิดาทรงเรียกว่าเป็นดินแดนของผู้ที่อิ่มเอิบอยู่กับความว่างเปล่าอิ่มเอิบเบิกบานนิ่งอย่างเงี้ยนะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในสนามพลังงานพวกนี้เยอะแยะไปหมดขี้เกียจทำนะเสร็จแล้วถ้าเราจะนิพพานนั่นหมายความว่าเราจะต้องหาทางสลัดตัวเราเองออกไปจากสนามพลังงานที่เรียกว่าเอกภพซึ่งเหมือนเป็นเหมือนห้องทดลองที่พระบิดาทรงสร้างขึ้นวางไว้บนพระอุระของพระองค์เราต้องเจาะทะลุออกมาให้ได้ ทะลุประตูที่เราจะทะลุออกมาพระบิดาทรงเรียกว่าด่านนภาลัยเป็นประตูพลังงานเป็นประตูกลที่ออกจากเอกภพที่เป็นสนามพลังงานที่พระองค์สร้างซ้อนทับพระอุระสร้างซ้อนทับพระองค์เองเอาไว้นึกภาพออกยัง แล้วถามว่าเอกภพนี่ใหญ่ขนาดไหน 8,100,000 ล้านคูณด้วย 9,999 ยกกำลังสองหน่วยตะกี้เป็นไมล์ ลองคูณดูว่านะว่ามันเอกภพนี่ใหญ่เท่าไหร่แล้วถามว่าถ้าจะไปด่านนภาลัยนับจากโลกไปเอา2หารโดยเฉลี่ย เอา2หารตัวเลขตะกี้เนี่ยไกลไหมครับ แต่เนี่ยพระองค์บอกว่าลูกๆกับพ่อเนี่ยมาอยู่กันเสียไกลไกลจนลืมพ่อหมดเลยพอพูดถึงพระบิดาพระบิดาไอ้พวกคริสต์ มันว่าทันทีแล้วว่าพ่อมันนะว่าคริสต์ทำอย่างกับว่ามันเกิดเองได้ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะนิพพานได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่เข้าถึง วันนี้พระบิดามาให้ทำความเข้าใจ แล้วจะเชื่อไม่เชื่อนั้นแล้วแต่ปัญญาของท่านอาจารย์ไม่ได้จูงใจไม่มีสิ่งใดน้าวโน้มใจเลยพูดสัจจะ ธรรมให้ฟัง นะสัจธรรมนี่หมายถึงมนุษย์ก็ต้องทำนะ ไม่ใช่บอกสัจธรรมและมนุษย์เลยไม่ทำเลยนะ <laughs> ไม่ได้นะมนุษย์ก็ต้องทำด้วยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะ การสร้างเอกภพ ของโดย chitchakraval นะคือสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ พอเห็นภาพไหม ทีนี้ถามว่าเอกภพโดย chitchakraval เนี่ยถ้าจะเห็นภาพตามที่นักวิทยาศาสตร์โลกนักดาราศาสตร์หรือนาซาเขาถ่ายภาพมาให้ดูพอให้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนกันได้บ้างนะฮะ นี่ใครเนี่ย พระบิดาสัญลักษณ์ของพระองค์12เหลี่ยมมุม12เหลี่ยมมุมนี่มีที่มานะ ความเร็วในการเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองของพระองค์เนี่ยมีความเร็วสูงที่สุดในบรรดาทุกสรรพสิ่งที่เหวี่ยงหมุนรอบตัวเองแล้วในจักรวาลอันไพศาลนี้ เวลาเหวี่ยงหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยค่าที่วัดได้จาก รูปทรงเรขาคณิตนะภายในรูปธรรมทางพลังงานของพระองค์มันจะวัดได้เป็น12เหลี่ยมมุมถามว่าเหลี่ยมมุมนี้มาจากไหนยกตัวอย่างให้ฟัง นี่เป็นลักษณะมายาที่แสดงถึงอนุภาคทางพลังงานใน จิตจักรวาลดวงใหญ่ มีอนุภาคมี particle ถูกไหมเพราะมีการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่า คุณเอา ให้เห็นชัดๆเอาลูกแก้วลูกหนึ่งใส่ไปในก้นกะละมังไปเที่ยวสระแก้วมีกะละมังเขมรใบใหญ่ๆเคยเห็นไหมมันตอแหลว่าทำจากปีกเครื่องบินสมัยก่อน เอามาทำเป็นกะละมังเป็นอลูมิเนียมใบเบลเลอร์เลยเป็นสังกะสีเคยเห็นไหม กะละมังนั้นมีก้นลึกใช่ไหมใบเบลเลอร์เลยเอาลูกแก้วลูกเล็กๆที่เด็กๆได้วางลงไปตรงกลางของกะละมังแต่แล้วคุณก็จับกะละมังเนี่ยแล้ว ทำล่อนทำให้ลูกแก้วเนี่ยมันกลิ้งไปกระทบขอบกะละมัง แล้วคุณหมุนด้วยความเร็วสูงไปเรื่อยๆยิ่งคุณมีหมุนความเร็วสูงมากเท่าไหร่คุณลองสังเกตดูไอ้ลูกแก้วนั้นมันจะชิ่งไปกระทบมุมที่ก้นกะละมังเนี่ยนะฮะ มันจะกระเด้งไปตรงนี้กระดอนไปตรงนั้นกระดอนตรงนี้กระดอนนี้ทำลักษณะเป็นเหมือนชักเส้นเป็นรูปดาวแต่เป็นดาวหลายแฉกนึกภาพออกไหม ถ้าหมุนด้วยความเร็วสูงสุดเท่ากับความเร็วที่พระบิดาทรงหมุนรอบตัวเองมันจะได้12เหลี่ยมมุม แต่ถ้าคุณหมุนด้วยความเร็วช้าเหลี่ยมมุมจะมากหรือน้อย น้อยเอ๊ะฉลาดนี่แสดงใช้ซี่ขวาได้แล้ววะเนี่ยเก่งมากเลยนี่เราอธิบายคนบางคนมันฟังไม่รู้เรื่องอะนะ อันนี้รู้เรื่องอ่ะใช่ไหมจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์ของพระบิดา มาจากไหนไม่ใช่มั่วขึ้นมาใช่ไหมนี่มีที่มาแสดงว่าบอกให้งมงายหรือบอกให้เข้าใจ บอกให้เข้าใจ คุณพร้อมจะยอมรับและศรัทธาได้เลยเพราะคุณศรัทธาด้วยปัญญาว่ารูปลักษณ์เนี่ยมาจากตรงนี้ทำไม1นิ้วถึงมี12ฟุตหนึ่งต้องมี12นิ้วทำไม1ปีต้องมี12เดือนอะไรเงี้ยเพราะครบ1รอบอ่ะ1รอบอะไรล่ะรอบปี1รอบก็คือ12นั่นคือการบอกใบ้โดยพระองค์ทรงกำหนดให้และถ่ายทอดมาทางสัญชาตญาณของมนุษย์ใช่ไหม แล้วอย่างเนี้ยปีชวดฉลูชวดหมูฉลูแมวอะไร <laughs> ไอเนี่ยมันมีกี่ปีอ่ะ12อีกนักกษัตริย์ก็มี12นาฬิกาหนึ่งนับปัดครบรอบมีกี่ช่อง อะไรอะไรที่ครบรอบใน12ทั้งนั้นเลย เห็นไหมถ้าไม่ใช่12ก็เป็นจำนวนเท่าของ12ใช่ไหม ทั้งนั้นเลย เนี่ยมาจากไหนอ่ะเป็นการลิงก์มาจากพระ บิดาใช่ไหมแต่พระองค์ให้พระบุตรที่เป็น chitchakraval ดวงเล็กที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเป็นรูปธรรมแรกเป็นรูปธรรมลำดับที่สองหลังจากที่ทรงสร้างเงาของพระองค์ขึ้นมา ใช่ไหมที่เราเรียกว่าพระมารดาใช่ไหมแต่ไม่อยากพูดเดี๋ยวสับสนพระองค์สร้างเงาของพระองค์ขึ้นมานะก็มี12เหลี่ยมมุมทีนี้พระองค์ทรงถามเลยเอ๊ะเราจะสร้างให้เล็กกว่านี้ได้ไหมให้มันเป็น11เหลี่ยมมุมได้ไหมลองดู แค่นึกเท่านั้นแหละก็ปิ้งปิ้งปิ้งขึ้นมาเยอะแยะเลย11เหลี่ยมมุมเท่านั้นเลยนี่ก็กลายเป็นพี่ใหญ่ของเราที่อยู่เบื้องบนนั่นแหละ นั่นแหละ11เหลี่ยมมุมก็ลองสร้างดูซิว่า11เหลี่ยมนี้จะขึ้นมาได้ไหมก็ได้อีกเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงทำไม่ได้แค่ทรงกำหนดนึก ก็เลยเรียกว่าพระองค์ทรงกำหนดสร้างไม่ต้องใช้ หนึ่งสมองไม่ต้องใช้สองมือใช่ไหมพอสร้างด้วยพระจิตด้วยพลังอำนาจของจิตของพระองค์ก็แค่นึกก็เกิดแล้ว แค่นึกปั๊บก็เกิดแล้วมันจึงเกิดอะไรมากมายไงเพลิดเพลินกับการสร้าง ก็เลยเกิดอะไรต่ออะไรไม่รู้ในเอกภพนี้มากมายก่ายกองเสียวุ่นวายไปหมดเลย <laughs> แต่ไม่วุ่นวายเพราะมีกฎใช่ไหมนะอย่างมนุษย์เนี่ยมีปัญญามีสมองเสือกทำให้มันวุ่นวายซะเอง ใช่ไหมอ้าวโดย chitchakraval นี่อะไรอ่ะ ใช่ไหมนี่ใครสร้างอ่ะถ้าเราฟังมาตลอดเนี่ย พระบิดาทรงสร้าง เนี่ยมี9ดวงอ่ะ ข้างในสุดเล็กๆก็พุธเนี่ย นะ ดวงนี้พุธ ดวงนี้โลกดวงนี้ดาวศุกร์นี่ดาวอังคารภาพนี้เป็นมายา เป็นภาพวาดสมมุติขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริง นี่โลกเห็นลูกศรชี้ไหมนะโลก เนี่ยโลก เนี่ยทรงสร้าง ที่บอกว่าข้างใน